ได้ไหมฮะ
하흐하 흐하
เก่งมาก เก่งมาก
오케이.
เก่งมากคุณ ทุกคนพูดผิดหมดเลย คุณพูดถูกคนเดียว เอาอีกทีหนึ่ง one more one more one more หนึ่งสองสาม
캉큰파
เอางี้ฮะ เอางี้ฮะ เธอหัวเราะดังไม่ได้ อย่าหัวเราะเขา เดี๋ยวนุ้ย เดี๋ยวนุ้ยบอกคุณก็ได้ฮะ เดี๋ยวนุ้ยขออนุญาตเป็นตัวแทนบอกแล้วกันนะคะ ทำ
참
ทำ ที่เธอทำถึงมาก ใช่ครับ ทำถึงมาก
ทำถึงมาก
นี่ไง นี่ไง นี่ไงมาแล้ว
ทำถึงมาก
ครับ ทราบมาว่าคุณเป็นคนเก่งมากๆเลยนะครับ คุณสามารถรู้ว่าคำนี้มีความหมายว่าอย่างไร อธิบายให้แฟนๆฟังเลยฮะ เชิญฮะ
오케이. 예, 아, ทำถึงมาก 아, 우리 집에 놀러 와. 망고나무가 있어.
มาเที่ยวที่บ้านเรานะ มีต้นมะม่วงด้วย
อ้าว ก็ถือว่าทำถึงมาก
아, 진 짜?
อ๋อ
เหรอครับ
ไม่น่าเชื่อปรบมือให้หน่อยสิฮะ ว้าว เขาสามารถตีความคำว่าทำถึงมากออกมาได้ดีมาก ไม่น่าเชื่อ
누가 경찰을 좀 불러야 될 것 같은데 지금?
ผมว่าต้องเรียกตำรวจแล้วนะ
지금 지금 야
อธิบายความหมายแล้วกันนะครับ
어?
ทำถึงมากก็คือแบบว่าเหมือนทำได้ดีมาก แบบสุดยอดไปเลย ทำถึงมาก ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น งานเอเชียทัวร์ครั้งนี้ของคุณคิมซูฮยอนเนี่ย
เชียร์ทัวร์
บัตรโซเอาหมดเลย เพราะฉะนั้นแฟนๆทุกคนทำถึงมาก อ้าวเงียบเงียบ
아니잖아, 아니잖아.
ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหมที่พี่อธิบาย
ปรบมือ ปรบมือ
ทำไม
เอาอะ 아니야, 다들 다들
ทุกคนแบบฮะ
다들 조 용하 던데?
แบบฮะยังไม่เข้าใจทุกคนเงียบอะพี่หนุ่ย
เมื่อกี้เขาอึ้งอยู่ฮะ เขาตั้งใจฟังอยู่ คุณใจเย็นนะฮะ คุณใจเย็น ใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งจับผิดนุ้ยนะฮะ เอาใหม่นะ คุณฟังใหม่นะ คุณฟังใหม่นะ
자,
งานเอเชียทัวร์ของคุณคิมซูฮยอนในครั้งนี้
어?
บัตรโซเอา เพราะฉะนั้นแฟนๆทุกคนทำถึงมาก มาแล้ว